ปกใส่แต่หน้าผากกูนี่
โอ้ เด้อ
มันบ่ได้ยากจี่หนัง
นี่ต้องหับเด้อ ต้องหับเด้อ
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง <laughs> นี่แม่สิ นี่แม่
จี่หนังเป็นอยู่บ่เด้เนาะ
จี่นี่เป็น ยามมันทุบบ่เป็น <laughs> ยำขี้ควาย
ขี้ควายในแมงอะท่านผู้ชม
เฮ้ย ยังเขียว ยังเขียวเลยอะ
ยังมาจากยังเขียว เออ เบิดแล้ว ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับคำแสง บ้านนาพี่น้อง อยู่ที่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเนาะ อยู่นาอ้ายกี้น้อยท่านผู้ชม นาอ้ายคำไสเนาะ ที่ว่าเฮามารับจ้างไถนามื้อวานนี่แหละท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็มาอีก เป็นมื้อที่สองเนาะ เฮามาเป็นมื้อที่สองท่านผู้ชม มามื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปเฮ็ดหยังเนาะ สิพังเบิ่งสิแลงๆ ท่านผู้ชม สิพากันไปใส่มองหรือว่าล่องฮวก ล่องกุ้งเนาะ ก็ว่ากันไปเนาะ ถ้าเบิ่งสิแลงๆ ท่านผู้ชม
กูจะมา
มาดิ บ่ได้บ่กินบ่
ก็หันมาใส่ได้จังหน่อยเด้อ เด้อ
นี่ก็เป็นเวลาประมาณจักโมงวะตอนนี้วะ บ่ายโมงกว่าเนาะ บ่ายโมงครึ่งท่านผู้ชม
หันมาแม่กล้อง
เฮาก็กินข้าวท่านผู้ชม กินข้าวเที่ยงเนาะ กินข้าวเช้าแม่นแหละ กินข้าวเช้าเนาะ แต่เฮาหั้นกินแล้วท่านผู้ชม เฮามาก่อนเนาะกับคำซีเนาะ เฮาก็เลยแวะกินอยู่ฮ้านเนาะ แล้วก็อันคำเผิง คำเผิงกับคำลีมานำหลังท่านผู้ชม เพิ่นก็ซื้อของกินมากิน
คือไฮโซแท้ กินอยู่ฮ้าน
อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง ผู้ นี่ท่านผู้ชมนี่เนาะ อันเจ้าของ
ตับไก่ครับ
เจ้าของท่งนา เจ้าของเถียงเนาะ
ตับไก่ครับ
โธ่ อลีก็หนีลูกหนีเมียมาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ เพิ่นว่าย้านได้พ้อสาวเล็กสาวน้อยก็ว่ากันไป
กินข้าวเต้นนะ
<laughs> สาวเต้นนี่แหละ
ไปกินข้าวเต้นเด้อ
เออ
ก็กินมาอย่างกินรส
สุโตห้าก็มาซะบ่
แต่โดนเลย ท่านผู้ชม นี่อัน แม่นยังนี่หมื้อนี้ ไก่บ่
เอิดแล่น ทอดแล่น
ทอดไก่เนาะแล้วก็ตำมะรุง
ทอดขาไก่
แล้วก็ต้มไก่เนาะ
มะละกอผัก
เออ ตำมะละกอ
ตำปาปายา
ตำหาได้บ่หมู ตำหาได้หมู
ปาปายาปอก
ตำปาปายาปอกๆ อ่ะ
สบายดี กินงาบๆ หิวข้าวเนาะ
คือสิแซ่บเว้ย
มา มา
มาแม่
เอาเลย เอาเลย สบายดี
เดินอยู่ท่งนานี่ โอ้
สบายดีท่านผู้ชม อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่ามื้อนี้
สบายดีน้องสาว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
อากาศยามนาว่าซั่นซะ
หิวข้าวแฮง
นี่เนาะ อันที่ว่าเฮามาขาดเมื่อวานนี้เนาะ ตะกร้าเนาะ เพิ่นหว่านแล้ว หว่านข้าวแล้ว
เฮาเป็นปีแล้ว
ขาดแล้ว อันนี้อ้ายคำไสหาก็มาหว่านวันเสาร์นี่เนาะ ลงเม็ดแล้ว ลงข้าวปลูก อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปเลาะไสกะจั่งว่ากันเนาะ สิแลงๆ แดดอ่อนๆ เนาะท่านผู้ชม เฮาสิได้ออกไปเลาะลองแยงอยู่ห้วยอยู่ฮ่องอยู่หนองพู้นแหละ กินงาบงาบ
เพิ่นจะจับบ่กิน ก็กิน
กินคือส้มนี่บักลี <laughs> คือมันส้มนี่
เฮ็ด
เฮ้ย เดี๋ยว ลิบหูลิบตาอยู่ ตำมะละกอ
บักหุ่ง มาสามสื่อแถวบ้านบ่ได้กินดอกมะละกอ
นี่นะ เอื้อยลาวสิออกมาบ่ ลาวว่าสิเอาหมากหยังวะ
เอาไงใหม่ข่อยบ่
บ่ลี หมากซี ลาวว่าหมากตองบ่ ลาวบอก
หอยงายเนาะ
เออ
เอาหอยงายมาให้ ผู้สาวบ้านได้
เอา ลาวว่าไว้เด้ ลาวว่าสิเอาหอยมากิน
เออ ลาวว่าสิเอาหมากตอง เอาหอยมาตำเอา
เช้ามาใช่
ถ้าเบิ่งเนาะ จักหน่อยเนาะ เฮาสิพากันไปเนาะ
เช้ามาใช่
อิหยังอันนี้เสี่ยว
เหล้าขาว
เพื่อสุขภาพเนาะ กินซุมแซวกันอยู่ท่งไฮ่ท่งนาท่านผู้ชม
เราต้มเองไงนี่ เราต้มเอง
เหล้าอ้ายคำไสเพิ่นต้มเองเนาะ เฮามาลองซีมเบิ่งอยู่ เอามาซีมเบิ่งอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ว่าเหล้าเพิ่นเป็นจั่งใด มันเด็ดบ่นะ
ไว้เหล้าเพิ่นนี่ฝังดินไว้เด้นี่
3 ปีเลยเด้
คือว่าฝังดินวะ
เอาฝังดินไว้เลย เอาขึ้นมากินได้จักแซ่บเด้นี่ ฝังเป็นไห
เป็นสูตรเนาะ สูตรไผสูตรมันเนาะ
เหล้าขาวบ้านนาว่าซั่นซะ ถ้าสิว่าง่ายๆ กัน
เยอะอยู่
นี่ท่านผู้ชม มีหนังเนาะ สามเส้น
นี่ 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 ท่านผู้ชม
หนังพ่อใหญ่ตู
หนังหน้า
หนังหน้า กูอยากหนังหน้ามึงดิ
หนังหน้าคือเฮานี่เขาบ่เอาดอก <laughs> กับสั้นเสาขนาด
ไอ้ใส่คนโกสินิโยบันทา
มีแต่โกไปหาเงินอยู่ใส่บ่มี
สโลแกนว่าซั่นซะ
ไปเตะลูกติแหละ ไปๆ นี่เอานี่ถือนี่
มา
เออ
ได้หนังมาสามตอกท่านผู้ชม
มึงจี่หนัง กูสิเป็นผู้
พอซื้ออยู่ พอซื้ออยู่
กูสิเป็นผู้อันขั่ว
มัดละ 10 พัน มัดละ 10 บาท เออ 40 บาท
มีหาคลิปให้พวก
หอมปากหอมคอ
เออ มึงเอาก่อน
ไว้ก่อนเลย เอาใจก่อนเลย เอาหอมปากหอมคอ
นี่ท่านผู้ชม ขั่วจุจี่เนาะ แกมเนาะ จิหล่อท่านผู้ชม ไปขุดมาของยาเนาะ ไปย่าง
กล้องเจ้าของเป็นจังหวะปั๊บแน่ ปั๊บเบิ่ง มันถ่ายทางหน้ามันอยากมึน
โอ้ย
แต่ก่อนมันแจ้งครับ เพราะว่าที่นี่สิเป็นสเปคกระทู้อยู่
ใช่ ใช่ บ่รู้
เป็นเนี่ยภาพก็บ่ได้ว่า
ไปบ่ทันลูกท่านผู้ชมเอ้ย ตะเวนยำแรงๆ
อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไผว่างๆกะบ่มีหยังกะเบิ่งคลิปเฮาเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮานี่เด้อท่านผู้ชม
คันไผว่าว่างๆก็มาเด้อมานาอ้ายคำไส
ไผว่างๆอยู่ไผอยู่ใกล้ก็มาหลิ้นนำก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ แชทมาก็ได้เนาะทางเฟซบุ๊กเฮาสิแปะไว้ข้างลิงก์เนาะแปะไว้ใต้เนาะ
ใครอยู่ใกล้ก็สามารถมาเล่นนำพวกเฮาได้เนาะพวกเฮาไปว่าเป็นกันเอง นั่งร่มนั่งแอ่นนำกัน มี ไปว่าเป็กกับเป็กนำกันว่าซั่นซะ
<laughs>
ยามเวียกก็เวียกยามกินก็กิน บ่แม่นว่ายามเวียกมีแต่กินก็บ่ได้ อันนี้ก็คือแบบนี้ยามเวียกแล้วกินไปนะ
<laughs> แน่มานี่เชียววันหนึ่ง เออได้ คำชี้จีนั่งสู่กินเนาะท่านผู้ชม แก้มมัน ยาดองหน่อยนึงท่านผู้ชมเอ้ย เฮาก็บ่ได้แนะนำให้กินเนาะเพราะว่ามันก็ เด็กเล็กเด็กน้อยมันก็สิบ่ดีท่านผู้ชมเฮาก็
สำหรับเด็กน้อยที่เบิ่งเนาะ
เออ
แต่ผู้ใหญ่ได้18ปีขึ้นไปก็ถือว่ากินก็กินได้แต่ก็ให้มีลิมิตและ มี
ก็อย่าสิกินหลายเนาะเสียสุขภาพกินน้อยเป็นยาท่านผู้ชม ไผ่ก็ดังไว้เนาะดังอยู่กันแท่หน้าท่านผู้ชมเอ้ย อินดี้เกิน
เดี๋ยวดีดีนะเฮาน่ะ
นั่งเนาะ
นี่ซื้อหนังอัน 10,000 กีบท่านผู้ชม
ได้3เซน
เป็นเงินไทยก็40 บาท นี่เดี๋ยว3เส้น งามหนังงามลีเนาะเนื้อคักๆอะไรนี่
เอาโซ่นั่งในบัดหนึง
หนังกูบ่
บ่นั่งอันนั้นแหละ ไปจีจีจีเผาเลยเหรอ
เขามักคักอันนี้หนัง
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาท่านผู้ชมเอ้ย อยู่หน้าคำไซเนาะ บรรยากาศดีท่านผู้ชมนี่แหละเฮาก็บ่มีหยังเฮาก็สิได้ออกมาลินอยู่พี่แหละท่านผู้ชมทุกมื้อทุกมื้อเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านอยู่เมืองมันก็สิอากาศ กลายเป็นพิษท่านผู้ชมอยู่ตัวเมืองก็
มาท่านผู้ชมเผาเลย ไฟลุกๆแบบนี้แหละครับเผาลงเลยนะ นี่
หมูบ่เตรียมสากกระเบื้อไว้ทับบ่
เออกูได้ทับพูดก็ได้ ทำเลยทำเลยถือว่าสากกระเบื้อง่ายเลย
ทำเลย ทำเลย
ทำแหละก็บ้านพ่อผมซื้อทำแหละไว้อย่างนั้น
<laughs> ห้องเพลงใส่คำซี่อีก
ขึ้นมาเซเว่นขึ้นมาเซกัมมันมา เผาไปเลยท่านผู้ชมเอ้ยเผาป้ายแหละเดี๋ยวเขาเบิ่งกลับมันใหม่ๆเลยก็เขาก็มาทุบเอา ลีเปิดคืนนี้ก็ได้เสียงน่ะ จี่หนังไปนำกับฟังเสียงพิณอันน่ะอาจารย์ทองเบศทับถนนไปนำท่านผู้ชม
คำลีคำลีนี่ สบายดีกล่องกูแล้วบ่ เออมึงกินข้าวเนาะสบายดีแล้วเนาะ
ฮะ
สบายดีเลยอิหยังอันน่ะเสี่ยว <laughs> มึงสิมาใส่ในหั่น
ของสาก
อ้าวอย่าติ้งกูสิเฮ็ดปกแนวใส่ใส่ <laughs> สากกระเบือมึงใหญ่แท้เนาะ
ปกใส่แต่หน้าผากกูนี่
โอ้ นี่สิดินะเบิ่ง นี่ <laughs> ด้านที่เดียว
ผู้เตรียมอันสิทับก็ต่างหากท่านผู้ชมผู้จี้ก็ต่างหาก
โอ้ เด้อ
มันบ่ได้ยากจี่หนัง
นี่ต้องหับเด้อ ต้องหับเด้อ
บ่บ่
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง <laughs> นี่แม่สินี่แม่
ปกใส่หน้าผากโย่ ถือไว้ถือไว้อะ อย่าลิ้นอย่าลิ้นสากกระเบือ
ของเฮานี่ซ้ำนี่แหละ
ป้าโธ่มึงคือได้ใหญ่เลย
เมียบ่ปลาตัวนี้แหละ
<laughs> โอ้เจะพ่อว่าน้องเจะพ่อว่าเมียโทรนำเลยมันก็
เออจังได๋เมียงาม ชมพู่จักว่า
ธรรมดาเลย
นี่
อิหยัง โรงบาล
โคกกูอยู่ไหน
<laughs> โอ้ได้แต่สากคกเสีย อูขาดท่านผู้ชม
นอนเบิดมือบ่ขาด พ่อใหญ่จอยมานอนมือเดียวขาด
<laughs> อูขาดนอนไปนอนมาขาด
มานั่งพี่มานั่งพี่ เจ้าที่บ่อยากจะนอนแน่นอนแน่มาพี่
ข้อยเป็นลูกศิษย์เจ้าพนมไหมเนี่ย
ถอย เอาหน่ะไม่ลูกนะ
เอาเฮ็ดสร้างในสิเฮ็ด
อันพัน
ตามหาสร้างในบัดหนึ่ง
หือ
ตามหาสร้างในบัดหนึ่งสิเฮ็ดปกนี่ เออ
มาจอย
ไก่แล้วบ่เสีย
เก้ยโอ้ จูดขาตัวเองโอ้ยตายเลยว่าจะนั่งที่นี่ อยู่นี่นะ กูยังจะมีไฟอยู่นี่ท่านผู้ชม
เอาว่าเอาไผไปจูดขาตัวเอง
เมาจะอยู่ที่นี่จูดขาตัวเอง
หนักแล้วซะมึงหนักแล้ว
ไม้ตายคมแฝก หักปีกปักษา
อืม
พุทธาทลาลม
นาคาพ่นไฟ
ลินเลยเด้บัดนี้ลินเลยเด้
คมจากนารายณ์พยัคฆ์ลงสิงคอน
เอาก้อยตื่นเลย
นาคีสากแสง
สัตว์ฐานมันทด
ไปเอาอันนั้นนะ
พญายมข่มธรณี
เท้า เท้า หำแหละ
ทำแหละทำแหละ
หำแหละ เอาสร้างมาแน่ๆนี่คู่ซ่องโตตัวใหญ่ฮะ เอาตัวใหญ่เด้อ
เบิ่งเด้อทุกคนเลย
มึงสิอมไผบ่
บ่
เอาจุจีใหญ่นี่คู่อันซ่องโตหันมานี่
จุจีเอาไปไว้แม่นี่เอาพวกกูไป
เอาสองโตไปล้างหั่นเด้ๆล้างแล้วก็เอามาจีนี่สิจีนี่
เราสร้างมันไว้อยู่
<laughs> เอาไปขุดอันไปขุดจีจีกับจีรอนำอันนำ คำซีเนาะท่านผู้ชม แล้วเราก็สิเอามาจี
โอ้ทุบอันนี้ซื่อแต่บ่เอามีดมาขูด
เคยขูดนี่
ทุบมันแห้งแล้วนะบุบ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 
ได้แล้วท่านผู้ชม
จีหนังเป็นอยู่บ่ได้เนาะ
จีนี่เป็นอย่ามันทุบบ่เป็นนี่เอ้ยได้แล้ว เอาจีแล้วเราต้องทุบเนาะท่านผู้ชมใครบ่เคยกินหนังก็ บ่ฮู้เด้ใครบ่เคยกินไผว่าบ่เคยจีบ่เคยปิ้งเนาะ
ขูดแห้ง
เฮาสิมาจีเนาะ
ออกดูตัวนั้นออกดู
ไม่ใช่เลยอ้าวจีรอเสียตัวหนึ่ง
อี
จุดจีเนาะ
เขาว่าคำซีเนี่ยเคยกินถ่านเด้ถ่านร้อนๆเอาเบิ่งสิ
บ่ โอ้มัน
กินโซ่
กินได้
เคยกินอยู่ทานร้อนๆเอาไปแช่เย็นนะผู้ชม
เอามึงจะหวาน
เคยกินแต่ทานร้อนๆไปแช่เย็นครับ
คำซีเนาะเป็นฝ่ายบริหารเนาะ
แม่เอ้ยแม่บ่กินดอกพิซซ่า
เฮาสิเป็นผู้ อุปโภคบริโภคเนาะบริโภคแต่ว่ากิน
ลูก
อุปโภคนี่ใช้ อะไร ขี้เลือดเรื่องนี่พริกเดือสิเลมึง
โอ้กูบ่ฆ่าสัตว์เด้อกู
กูนี่แหละขามึงเป็นคนพริกซื่อๆอย่ามันใหม่
เพราะมันตายก็อยู่กูผิด กูนับถือศาสนาคริสต์เด้อกู
ศาสนาคริสต์บ่นี่ ศาสนาพี่บ่
โอ้หอมเว้ย
<laughs>
บ่คิดแต่วันนี้
บ่กินสัตว์ใดมึง
บ่เฮาบ่ฆ่าสัตว์เฮากินได้อยู่ อันนี้บ่ฆ่าสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ
ผัวเมียกำลังถือผ้าอยู่
บ่ต้องบ่ฆ่าตั้งแต่ใด
แม่นเลย
บ่ฆ่าตั้งแต่ยังน้อย
ดีแหละดีแหละ
ฆ่าแต่หอย
<laughs> มักกินหอยเนาะ
บ่เพราะว่าหอยมันแบบว่ามันอยู่ในอ่องอะนะเขาบ่ฮู้ว่ามันสิเจ็บหรือมันสิปวด เขาบ่ฮู้อันนี้เป็นโตเป็นต้นเด้เขาก็
จี
สีขี้มันบ่แตกบ่เสี่ยว
จีจุดจีเนาะบ่แตกดอก กิโลแล้วก็จุดจีเนาะจุดจีใหญ่
มาถ่ายไปเต็มจะเห็นโตมัน
<laughs> จีนั่งเนาะเฮาอยู่ตรงไหนตรงงานนี่แหละท่านผู้ชม
จีขี้ควายเฮ้ยแตกแตกเสี่ยวแตก
อาโก้ย อาโก้ยก็ตื่นแล้วท่านผู้ชมพอดี
มันสิตามหา <laughs>
มันสิตามหาหยัง
ฮะ
ตามหาหยัง
หัวมันบอก
มันดอกกู
นี่ตามหาเบียร์มึง
<laughs>
มันตายแล้วเขาจังพลิกเด้
เออแม่นนะ
ด้วยครับผู้ชม
เพราะว่าคันมันบ่ทันตายเขาบ่
นี่
เอาเบิ่งซีมเบิ่งฮะซีมเบิ่ง
ชิมเปล่า
อ๋อกินนี่
คักบ่ให้ลีซีมเบิ่ง <laughs> อยากแล่นเลยแล้วเลย
หอมไป
ไปพุ่นละ
คักบ่ อันนั้นอันนั่งบ้านนาแหกเนาะท่านผู้ชม
โอ้ยชิมก่อนจะไป
คักมันบ่
ชิมจักสองตอนจะไป
เบิ่งเบิ่งบิเบิ่งหน่อยหนึ่ง
ไม่นึงวะ
ใหม่มันหน่อยหนึ่งอลีโล
อ้าวน้อยนึงวะน้อยนึง
นี่เนาะท่านผู้ชม
ไปเขาไป
ไปท่านผู้ชมไปไหนพุ่นละไปเนี่ย
ไป พริกเอาอันนั้นเลยเสือจุเจชุกกับบ่ ชุกกันแหละ
เรียกเว้ยมันเป็นน้ำเขียวๆออกมา
น้ำขี้มัน
เออเออ
<laughs> เหยียบไฟ
มันเอ้ยกับจริงกับจริงกูซุก
ชุกแล้วชุกแล้วสนามมาพริกออกมาเลย
โอ้ยมึงกินบาปเลย
เอามาเอามา กูจะกินมัน ตาเถอะ
พี่เป๊ปซี่
กำลังตื่น หามัน
หมดครบกู กูจะตื่น ไม่หนุ่ม
เอาแม่นางกันเชียว
อ่อนคักได้เว้ย ครับครับด้วย อ่อน นุ่ม คันจีบ่เป็นกะ
สีคมเนาะคันจีอันนั้นไม้ลายมันก็สีคมจีบ่เป็น
ปลา
โอ้ยแต่โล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 อยู่คือคนแบบว่า
แค่หัวยังอยู่กับ
ยังตัวน่ะ
ไปไงเว้ย
ไปดอย
อลีได้มาแล้ว
มันนั่งยางพาราว่าคือผู
บ่ใหม่บ่เสือคือว่าดำหมด
เนี่ยเด้อไผอยากกินข้าวเด้อ
อ๋อโธ่ ดำเป็นดำเลยท่านผู้ชม
ไปจอย แกมหนังนำกันเนี่ย
มันใหม่แล้ว
โอ้เข้ามาเบิ่งดินนี่ด้ะ
ใช่
นี่อยู่เทิงพุ่น
เขาเสียยังไงเพื่อน
สืบต่อขายต่อ ก็ขายอยู่เลย
คือได
เป็นยังไง
เป็นหยัง
ขี้ควาย
ยำขี้ขั้ว
ขี้ควายในแมงอ่ะท่านผู้ชม
เออต้องยิงเขียวมึงยิงเขียวเนี่ย
ย่างมาจากยิงยัง เออเบิดเลย
เอาถูกก็ถือแท้ๆโลนึง 30,000 เนาะ เออ
ยำจุจีขี้ควายท่านผู้ชม คำซียำเต็มเคี้ยวเคี้ยวเบิดแขว
สามชั้นกัน
เอาไปบ้างอ่ะ
มากินนี่
เขียวว่าแก้ว
ป้าเอาไว้กูกินกูกินเอง ไปยำในก้นมันหมดก้นบ่ได้เอาออกก็แนวมันเลย
หัวแม่งไม่ตะกี้
อย่างนี้เราเอาหนังสิเบิดแต่นี่
นี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้ฮะก็สิได้
สวัสดีครับก็ท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม
ค่อยคำลงแรงกันหูตะเวนสิตกดินเลยท่านผู้ชม
สาธุกินเวน เย็นแต่คอยคำลงแรงเนาะ
หน้ากำหน้าแดงเลยนี่
<laughs> อิหยังค่าอย่าเกาะกัน
เออ
<laughs> อันนี้ก็เฮ็ดรีบๆอยู่ กลับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
กลับบ้านบัดนี้ท่านผู้ชม
นี่
พาทุกคนมาเบิ่ง มาอันหยังเขาเอิ้นว่ามาอันชมบรรยากาศนำกันว่าซั่นซะ
ทางกลับ
ไปหน่อยเด้
ขึ้นหน่อย
ไป ไป ไป
โอ้ อ้ายคำไสเพิ่นมานำหลังเนาะ
ข้างในได้แสงตกสะพานเลย
<laughs>
สะพานไม้ไผ่เลย
สะพานอันปูจาน
สะพานปูจาน ขี่รถมานี่บ่หักบ่เฮ้ย บ่หัก
ได้ คันว่ามันบ่ลงเปาะ บ่ลง
บ่ลงดอก ส่ำนี้ขี่ได้อยู่ ผ่านได้อยู่ส่ำนี้
อากอยกับบรี
โอ้ กลับก่อนแม่เด้อ
กินแล้ว
กินแล้ว
กลับก่อนท่านผู้ชม อ้าว เพิ่นก็กลับบ้านคือกัน นอนบ้านเนาะ นอนบ้านเนาะ ยามกลางเว็นเพิ่นออกมาอยู่นา
สวนหยัง
เมือบ้านได้ เมือตั้งหลักก่อน
เมือตั้งหลัก
บ่ อีกกะหม้อนี่
แสงสี
แขนผ่าอีก เออ เมือตั้งหลักอยู่เฮือน
<laughs> เมือตั้งหลัก
เมาอะไรอย่างเมือบ่ได้
ไป
เมาแล้วครับ
ขี่รถมาป่ามาดงเลย จอดไว้อยู่บ้านพุ้นบ่ นี่แหละท่านผู้ชม กะทางเมือบ้านเนาะ เฮาจอดรถไปอยู่ในบ้านท่านผู้ชม <laughs> ซุเพิ่นบ่อยากย่างซุเพิ่น
ดึงทีนะส่ง โอ้ย แงะตาเลย จะแงมหนัก
กล้องเลย
กล้องจับไว้อยู่เด้อนี่ นี่แหละท่านผู้ชม ทางออกไฮ่ออกนาของอ้ายคำไสเพิ่นเนาะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาท่านผู้ชม
ต้นมะข่าเด้เห็นบ่นี่
มะนา กกน้ำอันนั้นแหละ
มะข่านี่นะ
มะนา
แม่นบ่กินได้ มะข่าแล้วบ่นี่
กกน้ำ มึงบ้าบ่
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
คิดว่าอันนั้น
นี่แหละท่านผู้ชม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะท่านผู้ชม เฮาก็มาถ่ายบรรยากาศยามไฮ่ยามนาเนาะ ก็บอกกลางเว็นเฮาก็ถ่ายอันยามบรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ออกไฮ่ไถนายามฝนเนาะ เฮาสิได้ออกตกกล้าตกมุ้งท่านผู้ชม ยามกลางเว็นเนาะ เฮาก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ชีวิตแต่ละมื้อเนาะ เฮาก็สิได้ออกมาอยู่นี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละวันของเฮา
นั่นแหละหมู่บ้านของอันน่ะ อ้ายคำไส
อันบ้านอ้ายคำไสเนาะ ฮอดเลย
หมากพร้าวหลายๆ <laughs> มื้อกินหมากพร้าวอีก
นี่ก็ค่ำแล้ว เฮาก็สิได้ย่างเมือท่านผู้ชม สิเมือห้องพุ้นแหละเนาะ บรรยากาศดีเนาะ มีเวลาเฮาก็สิได้มาอีกมื้อหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมเนาะ กดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามให้กำลังใจทีมงานเฮาคือเก่าเนาะ หมดสู่ผู้สู่คนเด้อ บายท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้า
บาย เจอกันใหม่
เห็นหน้าลอยๆ